คลิปนี้มาฟังผู้มีประสบการณ์ในการจีบสาวลาวเปิดใจเล่าให้ฟังครับ ถึงมันเสียงจะเบาก็พอฟังได้อยู่ครับ เชิญฟังนำกันครับ
สวัสดี FC ช่องเฮฟวี่ เพื่อนเราไม่ทิ้งกันกับ FC สาวลาวเปิดใจทุกท่านนะครับ ที่มาอัดคลิปมื้อนี้ก็บ่มีหยังหลายนะครับ ก็คุยกับหัวหน้าเฮฟมื้อนี้ หัวหน้าเฮฟเพิ่นว่า ผู้บ่าว สว ไทย เตือนได้ก็บ่พากันฟังว่าซั่น ก็เข้าไปเป็นเหยื่อ เข้าไปจีบเขาคือเก่า โอนเงินโอนทองให้เขาคือเก่านะครับ มื้อนี้ผมก็เลยคุยกับหัวหน้าเฮฟแล้ว เดี๋ยวสิลองอัดคลิปให้อีกจักคลิป เพื่อเตือนสติหนุ่มไทยซอยกันนะครับ ก็คือที่ผมมาอัดคลิปก็คือผมอยากให้เบิ่งผมเป็นตัวอย่างนะครับ ผมเป็นคนหนึ่งที่เคยเข้าไปจีบสาวเปิดใจนะครับ จีบสาวคนใดนะ หัวหน้าเว็บเพิ่นฮู้อยู่ดอก หรือไผอยากฮู้ก็ย้อนไปเบิ่งคลิปหลังๆ ของหัวหน้าเว็บหลายเดือนแล้ว ผมก็เคยอัดคลิปลงแบบนี้ละคลิปหนึ่ง ยอดวิวเป็นแสนคือกันคลิปนั้นนะครับ แล้วผมมาอัดอีกรอบเพื่อที่เตือนสติให้เบิ่งว่าผมอายุส่ำนี้ ผมอายุ 40 กว่า เฮ็ดงานอยู่เกาหลี ผมเข้าไปจีบสาวคนนั้นอายุ 20 ปี ก็คุยกันมา 7-8 เดือนนะครับ ก็พอถามเขาตรงๆ น้องเขาก็บอกว่า เป็นแฟนบ่ได้นะครับ เป็นได้แค่อ้ายกับน้อง คุยกันในแบบอ้ายฮักนะครับ ก็จริงก็คุยกันแบบอ้ายฮักมาตลอดแหละ แล้วก็พอมันโดนมาผมก็เลยถาม น้องเขาก็บอกตรงๆ นะครับว่าเป็นแฟนกันบ่ได้ เพราะอายุมันห่างกันนะครับ แล้วก็น้องเขาบ่พร้อมที่สิมีแฟนนะ ผมก็ถามว่าบ่พร้อมที่สิมีแฟน คือออกมาเปิดใจ น้องเขาก็บอกว่าที่ออกมาเปิดใจก็เพราะว่า YouTube ให้เปิด YouTube มาขอให้เปิด YouTube เห็นโสด น้องเขาบอกว่า YouTube มาวนสามรอบสี่รอบ นึกว่าเขาสิเปิด แบบคล้ายว่าเปิดย้อนว่ารำคาญประมาณนี้ แม่ก็บอกว่า เออ เปิด เปิดไปมันเร็วๆ ไปซะ เขาก็เลยเปิดนะครับ น้องคนนี้ แล้วก็ผมก็ถาม YouTube ถาม YouTube คนนั้นไป คนที่เอาไลน์น้องให้เขา YouTube เขาก็ยอมรับว่าแม่นนะครับ แล้วเขาก็เลยถาม YouTube ว่า เอ้า เขาบ่พร้อมสิมีแฟนน่ะ เขามาเปิดใจเฮ็ดหยัง เขาเปิดใจเฮ็ดหยัง เขาก็บอกว่าเขาก็หาคอนเทนต์ของเขา YouTube เขาก็ทำคอนเทนต์ของเขา สาวเปิดใจก็เปิดมีคนไปคุยเขาก็มีรายได้ เพราะฉะนั้นหลักๆ แล้วก็คือ ก็เป็นการหารายได้ของเขานั่นแหละ แล้วเราไปเป็นเหยื่อ เราก็โทษเจ้าของนะครับ เพราะฉะนั้นก็คลิปนี้ก็สิเตือนสติคนที่เข้าไปจีบ ให้ฟังที่ผมเว้าไปนะครับ เขาบ่ได้หาแฟนนะครับ เขาแค่หาคนซัพพอร์ตนะครับ ก็หา คนที่อยากหาแฟนอีหลีก็อาจจะมี แต่เขาก็ต้องเบิ่งคนที่เหมาะสมกับเขาแม่นบ่ อายุ 20 กว่าเขาก็อาจสิแนม 30 กว่า อาจจะเป็นไปได้ 30 กว่ามีการมีงานทำมั่นคง หน้าตาโอเค เขาก็อาจสิเอา ก็บ่แม่นว่าเราสิไปโทษเขาว่าเขามาหลอกอย่างเดียว บ่แม่น เขาก็อาจจะอยากได้ แต่ว่าเขาก็ต้องเบิ่ง แล้วเฮา 50 60 จั่งซี้ จั่งใดเขาก็บ่เอา อันนี้ผมฟันธงเว้าตรงๆ 50 60 มีเงินให้เขา เขาก็เอาแต่เงินนะครับ เขาบ่เอาคน ให้คิดก่อน 50 60 ที่เข้าไปจีบ เพราะบ่แม่นเข้าไปตอนนี้ ที่ข้ามเข้าไปหาแหน่ ที่เป็นกระแสอยู่แหน่ตอนนี้ บ่ว่าสิเป็นหนุ่มไต้หวัน หนุ่มสิเข้าไปขอสาวบ้านโคก บ้านโคกน้อย ว่าสงกรานต์เนี่ย มีแต่ 50 กว่า 60 คือผมมองว่ามันเป็นไปบ่ได้ ถึงเจ้ามีเงินไปขอไปแต่ง ตอนนั้นเขาก็อาจสิเอา คือเอาเงินหมั้นเงินหยังเจ้า แต่ว่าการสิอยู่นำกันเนี่ย ผมบอกว่ามันเป็นไปได้ยากนะครับ เพราะว่าผู้หญิงบางคนเขาอาจจะบ่เว้าตรงๆ อันนี้ผมโชคดีที่ผมมาเจอน้องที่ผมคุยนี่ เขาเว้าตรงๆ ฮักบ่ได้คือฮักบ่ได้ คันเป็นบางคนเนี่ยเขาฮู้ว่าผมเฮ็ดงานอยู่เกาหลอกเกาหลี เขาอาจสิว่าฮักฮักฮัก ให้เฮาโอนเงินให้อย่างเดียว แม่นบ่ล่ะ อันนี้คือผมถือว่าผมโชคดีที่เจอน้องแบบนี้ ของคนนี้ แล้วก็เขาบ่เคยขอเงินผมนะครับ แล้วก็น้องเขาก็บอกเว้าให้ฟังว่า เขาส่วนใหญ่เขามาเปิดใจ เขาบ่ได้มาหาแฟน เขาเปิดเพราะยูทูบแนะนำนะครับ สังเกตเบิ่งหลังๆ พอผมเฮ็ดคลิปนั้นออกไป คลิปแรกที่ยอดวิวเป็นแสน หลังๆมายูทูบเขาสิพยายามสามสาวเปิดใจ ให้สาวเปิดใจเว้าว่ามาเปิดเอง มีคนอื่นแนะนำ คือเขาพยายามผลักออกจากเจ้าของ บ่ให้เอฟซีนี่ว่ายูทูบแนะนำมา เห็นบ่ หลังๆนี่ยูทูบทุกช่องที่เอาสาวมาเปิดใจ สิพยายามเว้าตรงนี้ออกมา คือให้สาวเว้า สิถามสาวว่า มาเปิดใจนี่ย้อนหยัง สาวก็สิว่าจั่งซั้นจั่งซี้ ก็คือเขาสิให้มีเกิดประเด็น คือผลักออกจากตัวเขานะครับ มันก็บ่มีหยังหลาย ก็สิให้เตือนไว้ ให้เบิ่งผมเป็นตัวอย่าง ให้พิจารณาว่า บักอันนี้เว้ย มันอายุแค่ 40 กว่า มันเฮ็ดงานอยู่เกาหลี หน้าตาก็บ่ได้หล่อได้เหลา ก็พอไปวัดไปวาได้ส่ำนี้ มันก็บ่ประสบผลสำเร็จ แล้วเฮา 50 60 70 สิเข้าไปจีบ มันสิเป็นไปได้บ่ ก็ให้คิดเบิ่งนะครับ ก็คืออายุหลายแล้ว ก็เตือนกันไว้นะครับ คันบ่ฟังก็ลองเบิ่งได้นะครับ แต่คันผู้ใดที่เข้าไปลองแล้ว ผมก็สิแนะนำอีกอย่างหนึ่ง ผู้ใดที่คิดว่า โอ้ย บ่เชื่อมันดอกบักนี่ กูหล่อกว่ามัน กูรวยกว่ามัน กู หาเงินได้หลายกว่ามัน กูเข้าไปจีบ กูบ่เชื่อมัน ก็ลองได้ แต่เข้าไปแล้วผมก็อยากเตือนเลยว่า อย่าไปคุยโม้โอ้อวด อย่าไปโม้ใส่เขา ว่า โอ้ย กูเป็นผู้รับเหมาเด้อ กูเป็นเจ้าของสวนนั่นสวนนี่ กูเฮ็ดงานอยู่เกาหลี อยู่ยุโรป อยู่อเมริกา บ่ต้องไปโม้ใส่เขา เพราะว่าการแฮ่งไปบอกว่ามีเงินหลาย เขาก็แฮ่งสิขอเงินเจ้าหลาย เจ้าก็แฮ่งสิเสียหลายนะครับ เพราะฉะนั้นอย่าไปโม้ เข้าไปจีบก็จีบดีๆ ธรรมดา คันเขาสิฮัก คนสิฮักต้องฮักกันที่โต ที่หน้าตา ที่ใจ บ่แม่นที่เงินนะครับ คันเจ้าไปบอกจั่งซั้นเขาก็คุยนำเจ้าดี บ่เลาะเอาเงินเจ้า เจ้าแฮ่งเสียหลายนะครับ แล้วก็ อันนี้ก็อีกเรื่องหนึ่งที่ผมมองว่ามันสิมีปัญหากันหลาย หลายคู่ที่คุยกันแล้วทะเลาะกัน นอกจากอายุแล้วสิมีอีกเรื่องหนึ่งก็คือ การหึง การหวง การทะเลาะกัน เพราะผมเห็นสาวเปิดใจหลายๆ คนที่ออกมาเปิดใจรอบสองรอบสาม เขาสิเว้าคำนี้ว่า จู้จี้จุกจิก หึงหวงเกินไป เขาสิขอคนที่บ่จู้จี้จุกจิกนะ แม่นบ่ เป็นหยังเขาต้องเว้าแบบนั้น เพราะว่าเขามาเปิดใจ เขาบ่ได้หวัง เขาคบกับเจ้า คุยกับเจ้า เขาบ่ได้หวังว่าจะเอาเจ้าเป็นแฟน เขาอาจสิมีแฟนอยู่แล้ว หรือบ่มี แต่ว่าเขาเป็นวัยรุ่น ชีวิตวัยรุ่นต้องเข้าใจ เจ้าอายุ 50 60 แล้ว เจ้ารู้แล้วว่าเขาเป็นวัยรุ่น เขาต้องมีการไปเที่ยว ไปพบปะหมู่พวก กลางค่ำกลางคืน ไปตี้ไปหยังเขาตามภาษาลาวนะครับ เจ้ารับได้บ่ตรงนั้น ส่วนใหญ่ก็คือ พอไปคุยกับเขาปุ๊บ มีห้ามไปนั่น ห้ามไปนี่ ก็เกิดการมีปัญหากัน คือมันห้ามบ่ได้อยู่แล้ว คือเจ้าห้ามลูกเจ้าละ ลูกเจ้า 20 กว่าปี ห้ามมันไปนั่นไปนี่ มันบ่ฟังดอก เจ้าทำใจตรงนี้ได้ไป ก่อนที่เจ้าสิไปจีบสาวลาวนะครับ อันนี้ที่ผมบอกนี่คือผมก็เป็นนะ ที่ผมคุยกับน้องคนนี้ที่ผมก็มีอาการแบบนี้คือกัน ตอนแรกๆ ช่วงนะครับ คือบ่อยากให้ไปนั่นไปนี่ บ่อยากให้ไปเที่ยว ผมก็เลยบ่ประสบผลสำเร็จ เพราะผู้ใดอยากจะลองก็คือเจ้าต้องคิดก่อนว่าตรงนี้ เจ้าเฮ็ดได้บ่ เจ้าต้องบ่หึงบ่หวงเขา บ่ห้ามเขาไปนั่นไปนี่ ซึ่งเขาเป็นเด็กน้อย แล้วก็เฮาบ่ทันได้เป็นแฟนกัน บ่ได้เป็นหยังกัน เขาก็มีสิทธิ์ที่สิไปนั่นไปนี่ คันบ่เชื่อผมไปย้อนเบิ่งสาวที่มาเปิดใจรอบสองรอบสาม เขาสิเว้าคำนี้เบิด เขาสิเว้าว่าสาเหตุที่เลิกกัน ที่เลิกคบกันเพราะหยัง เพราะจู้จี้จุกจิก เพราะบ่เข้าใจกัน เพราะหึงหวงเกินไปนะ หลายคนสิเว้าแบบนี้นะครับ มันก็เป็นปกติ คนคุยกัน เจ้าคิดว่าเขาเป็นแฟนเจ้า แต่เขาบ่ได้คิดจั่งซั้น เขาก็ไปตามประสาเขา เขาคุยกับเจ้าเพราะว่าสิให้เจ้าโอนเงินให้เขาใช้ซื่อๆ เขาได้เงินแล้วเขาก็จะไปตามทางของเขา ไปใช้เงิน ไปตี้ไปหยังตามสไตล์เขา วัยรุ่น เจ้าก็ไปโทรจี้โทรจู้จี้จุกจิกเขา เขาก็บอกเลิก เขาก็เปิดใจใหม่หาผู้ใหม่ เพราะฉะนั้นคนที่สิเข้าไปจีบ นี่ข้อนี้คือสำคัญ ผมบอกไว้เลย คันเจ้าทำใจตรงนี้ได้ จั่งเข้าไปจีบเด็กน้อยนะครับ คันยังทำใจตรงนี้บ่ได้ ยังสิตัดปัญหาตรงนี้บ่ได้ อย่าไปจีบ สิทะเลาะกันเปล่าๆ เสียเงินเปล่าๆ นะครับ ก็แบบว่าให้เงินแล้ว เขาสิไปหยังก็แล้วแต่เขาจั่งซั้น โอเคนะครับ ก็สุดท้ายก็ให้คิดเอา ใหญ่ๆ กันแล้วนะครับ อายุ 50 60 ถ้าไปจีบเด็กน้อย 20 มันจะเป็นไปได้บ่ สวัสดีครับ